ชื่นมื่นนายกไทย-ลาวหารือกระชับความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ยาเสพติดค่ะ
ค่ะ
เป็นการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนนะคะ รวมถึงพร้อมขยายการค้าสู่เป้าหมายมูลค่าการค้าทวิภาคี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ร่วมฉลองนะคะ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ไทย-ลาวนั่นเองค่ะ โดยวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ เวลาช่วงเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีที่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีของเราค่ะได้มีการให้การต้อนรับกับนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีจากสปปลาวใกล้เคียงเรานี่เองค่ะ ในโอกาสที่มาเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะของแขกรัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรีค่ะและทางนายกรัฐมนตรีสปปลาวค่ะ ก็ได้มีการร่วมตรวจแถวกองทหารเกียรติยศที่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล จากนั้นนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการเชิญทางนายกทางสปปลาวนะคะไปที่ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้า เพื่อแนะนำทำความรู้จักกับคณะรัฐมนตรีค่ะ จากนั้นได้ไปที่ห้องสีงาช้างด้านนอกค่ะ เพื่อลงนามในสมุดเยี่ยมชม พร้อมกับของที่ระลึกทั้งสองทั้งสองฝ่ายเนี่ยมอบให้กัน ก่อนที่จะหารือนะคะในกลุ่มเล็กในห้องสีงาช้างด้านใน
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะที่ตึกภักดีบดินทร์นะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลเอง ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการพูดคุยหารือ ข้อราชการเต็มคณะโดยสาระสำคัญเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการตรวจแถวกองทหารเกียรติยศนะคะ
อืม
ซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาคณะที่มาจากต่างประเทศหรือว่าผู้นำมาเยือนประเทศไทยเราก็จะเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ทหารกองเกียรติยศนะคะ ที่มีการจัดพิธีขึ้นที่สนามหน้าตึกไทยคู่ฟ้าแบบนี้นะคะอันนี้ทางท่านนายกของเราเองนะคะ
ค่ะ
รวมถึงรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีสปปลาวท่านก็นี่แหละค่ะ เดินตรวจแถวนะคะ
อืม
ก็จะเป็นเห็นภาพความพร้อมเพรียงแล้วก็คือจัดงานได้แบบยิ่งใหญ่จริงๆอื
กองเกียรติยศว่าอย่างนั้นนะคะ
มค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กล่าวต้อนรับ คือจะเห็นว่าสีหน้าทั้งสองท่านก็ชื่นมื่นเลยนะคะ ได้กล่าวต้อนรับนายกรัฐมนตรีนายสอนไซศรีพันดอน ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทย-ลาวนะคะ โดยได้เน้นย้ำถึงมิตรภาพและความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างสองประเทศ โดยไทยพร้อมส่งเสริมความร่วมมือที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นใน สาม ด้านค่ะ ด้านแรกนะคะ น้องแบมคุณผู้ชมคะ ก็คือเรื่องของการสร้างความมั่นคงชายแดน
ค่ะ
ให้ปราศจากปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดการค้ามนุษย์ แล้วก็เรื่องของออนไลน์สแกมนะคะข้อสองคือการส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งสองประเทศ
อืม
แล้วก็ด้านที่สามค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสร้างสายสัมพันธ์อันพิเศษระหว่างประชาชนไทยและลาว ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อให้ทั้งสองประเทศก้าวก้าวหน้าพร้อมกันอย่างยั่งยืนค่ะ ในโอกาสนี้นะคะนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวยังได้ยินดีค่ะที่ไทยและสปป.ลาวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดโดยเฉพาะในด้านของภาษาวัฒนธรรมและประเพณีที่คล้ายคลึงกันซึ่งการเยือนครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการเริ่มต้นเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทย-ลาวพร้อมกล่าวแสดงความประทับใจต่อการต้อนรับที่อบอุ่นจากรัฐบาลและหวังว่าไทยและสปป.ลาวจะส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรื่องของการเยือนระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้พร้อมสนับสนุนให้มีการประชุมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาความร่วมมือในทุกด้านค่ะอย่างเช่นด้านยาเสพติดยังไงคะน้องแบม
อืม โดยยาเสพติดนะคะคือทั้งสองฝ่ายเขาก็ต่างเห็นความสำคัญค่ะในการปราบปรามเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันของหน่วยงานความมั่นคงของทางไทยและก็ลาวค่ะ ที่ได้มีการประชุมและก็สร้างแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเข้มงวด โดยนายกรัฐมนตรีทางไทยเองก็ได้เสนอแนวทางเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนข่าวสาร การขยายผลสืบสวน รวมถึงการสนับสนุนชุมชนปลอดยาเสพติด ด้วยการปลูกพืชทดแทน รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือระดับท้องถิ่น โดยเฉพาะจังหวัดและก็แขวง ด้านต่อมาอันนี้สำคัญเลยนะคะ เพิ่งมีการจัดการไปแบบเด็ดขาดเลยก็คือขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการหลอกลวง โดยทางไทยกับสปป.ลาวค่ะ ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างผลกระทบต่อความมั่นคง และก็ประชาชนทั้งสองประเทศ โดยไทยเองค่ะก็ชื่นชมความสำเร็จของทางลาวนะคะในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่แขวงบ่อแก้วเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เสนอให้มีการป้องกันไม่ให้มีทรัพยากรต่างๆของทั้งสองประเทศถูกใช้ในทางที่ผิดเพื่อละเมิดกฎหมาย และก็ขอให้ลาวนะคะกำหนดหน่วยงานหลักเพื่อที่จะประสานร่วมกับศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานตำรวจแห่งประเทศไทยของเราด้วย โดยตรงนี้เองเขาก็มีการประสานความร่วมมือแล้วก็พูดคุยเพื่อตัดต้นตอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นก็เรื่องของด้านหมอกควันข้ามแดนนะคะก็มีการหารือกันเห็นพ้องต้องกันว่าต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะรวมถึงการค้าชายแดนนะคะผู้นำทั้งสองประเทศได้แสดงความยินดีกับเรื่องของการเพิ่มขึ้นของมูลค่าการค้าทวิภาคีระหว่างกันโดยปีที่ผ่านมามีมูลค่ากว่า
อืม
แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะส่วนเรื่องของโลจิสติกและความเชื่อมโยงท่านนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวก็มองว่าการพัฒนาโลจิสติกและความเชื่อมโยงระหว่างไทย-ลาวโดยเฉพาะในด้านของการคมนาคมอาจจะเป็นทางบกทางรางจะช่วยส่งเสริมบทบาทของทั้งสองประเทศแล้วก็ยินดีค่ะกับการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างนี่เราจะได้ยินนะคะสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้า
อืม ค่ะ
บึงกาฬบริคำไซซึ่งจะมีการเชื่อม กึ่งกลางสะพานเร็วๆนี้แล้วก็จะมีพิธีเปิดในช่วงปลายปีด้วยนะคะส่วนความสัมพันธ์ระดับประชาชนนายกรัฐมนตรียินดีในการร่วมเปิดตัวตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทย-ลาวพร้อมสนับสนุนการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองกว่า ยี่สิบ โครงการตลอดปีด้วยนะคะ
อืม
โดยไฮไลท์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นตราสัญลักษณ์เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้เห็นภาพนะคะคือไฮไลท์สำคัญของการ
ว้าว
จัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะนี่แหละค่ะเจ็ดสิบห้า
มาแล้วค่ะ
ปีนะคะ จะมีธงชาติไทยกับธงชาติสปปลาวนะคะ มีการมอบทุนการศึกษาด้วยนะคะ เจ็ดสิบห้า ทุนให้แก่สปปลาวค่ะ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และก็เยาวชน พร้อมกล่าวขอให้นายกรัฐมนตรีสปปลาว ช่วยดูแลนักธุรกิจและก็นักท่องเที่ยวไทยด้วยค่ะ
โดยความร่วมมือระดับภูมิภาคและก็ระหว่างประเทศนี่ก็คือสำคัญนะคะ โดยทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็แสดงความยินดีกับความสำเร็จของทางสปปลาว ในการทำหน้าที่ประธานอาเซียนเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ และสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศร่วมมือกันในกรอบอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและก็อาเซียน นอกจากนี้ค่ะยังได้เชิญนายกรัฐมนตรีของทางสปปลาวนะคะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดความร่วมมือแม่โขงล้านช้างที่ไทยน่าจะเป็นเจ้าภาพในปลายปีนี้ค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่
อืม
บอกได้ว่าทุกด้านจริงๆนะคะ
แน่นแฟ้นด้วย
อย่างของเราเราก็จะเห็นว่าภาษาใกล้เคียงกันมาก
ค่ะพี่มี่
ภาษาลาวกับภาษาอีสาน
ใกล้นะ
นะคะ ใกล้เคียงกันเลยคือสำเนียงนะคะ แต่เรื่องของวัฒนธรรมเราก็จะเห็นมีวัฒนธรรมประเพณีที่คล้ายคลึงกันมากนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ความสัมพันธ์ เจ็ดสิบห้า ปีนี่คือบ่งบอกได้แล้วว่าโอ้ยาวนานจริงๆ
โอ้โห ยาวนานมากๆนะคะ
นะคะ แล้วก็หลายๆด้านก็จะมีการพัฒนาแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นการหนุนนำกันว่าอย่างนั้นนะคะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะในทุกๆด้านก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างกันอย่างยาวนานเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องทางลาวนะคะ ที่เบิ่งรายการป้องปากอยากเล่าของเฮาหรือผู้ใดมาเบิ่งย้อนหลังนี่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหลายนะคะ
อืม ค่ะ
เจ็ดสิบห้า
แมนค่ะ
ปีแล้ว